เริ่มต้นกันแล้วนะครับจาก 0 ถึง 100 เริ่มต้นกันกับ Real Factor Theory รุ่นที่ 10 นะครับสำหรับรุ่นสุดท้ายในปีนี้นะครับ เราเปิดรับสมัครกันนะครับ สามารถเริ่มติดต่อขอลงทะเบียนได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะ เพราะฉะนั้นสำหรับนะครับสิทธิพิเศษของรุ่นพี่ๆนะครับ ใครที่อยากลงเรียนต่อนะครับ ลงเรียนต่อ รบกวนติดต่อลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนที่รุ่นน้องๆจะตามมานะครับ ไม่งั้นอาจจะเต็มได้เนื่องจากว่าจำนวนจำกัดนะครับ เพียงแค่ 100 ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับ และแน่นอนฉลองความสำเร็จนะครับ กับการก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 ของทางสถาบัน Fiducenterz เนาะโดยยอดถอนในเดือนที่แล้วนะครับ ของนักเรียนในสถาบัน ที่มียอดถอนสูงถึง 90,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว 90,000 ดอลลาร์นี้คือยอดถอนกำไรของนักเรียนในหลักสูตร Real Factor Theory นั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะครับ ติดต่อลงทะเบียนได้เลย สมัครเรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มีข้อแม้นะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย หากคุณต้องการที่จะเทรด ต้องการที่จะเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการเปิดพอร์ตการลงทะเบียน เป็นการบริหารจัดการของตัวคุณเอง เพราะคุณต้องมีพอร์ตเพื่อเรียนควบคู่ไปกับทางสถาบันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่นะครับสนใจ เข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับ ตั้งแต่ ความสนใจนั้นไปสู่พื้นฐานนะครับ การเป็นเทรดเดอร์เนาะจนถึงการเป็นพาร์ทไทม์และการเป็น full time trader ครับ รวมถึงการต่อยอดนะครับ พัฒนาระบบนะครับ Robot Trade หรือ EA ของตัวเองนะครับ เพื่อที่คุณจะสามารถทำได้ทั้งในส่วนของ Active Income และ Passive Income เป็น Career Path ในการเรียนรู้ร่วมกันกับทางสถาบันเรานะครับ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วพบกันนะครับ เอาละสำหรับในวันนี้ครับ ต้อนรับกันกับ Fidu Daily นะครับในวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นอัปเดตกันก่อนเลยนะครับ กับเหตุการณ์เมื่อวานหลังการประกาศ Unemployment Claim นะครับ ที่การขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงทุกคนแบบมีนัยสำคัญด้วยนะ รวมถึงถ้อยแถลงในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับ ที่คุณ President Trump นะครับ ออกมาแถลงในเรื่องของทิศทางทางเศรษฐกิจครับ เรียกได้ว่าถึงจะเป็นนักการตลาดที่ดีแค่ใดก็ตามนะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงในเรื่องของรายงาน GDP เนาะซึ่งออกมาติดลบจริงๆนะครับ รวมถึง การที่ยังไม่มีข้อสรุปหรือบทบาทยุตินะครับไม่ว่าจะเป็นจากนโยบายที่เขาได้หาเสียงไว้ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยุติสงครามณปัจจุบันยูเครนรัสเซียก็ยังเจรจาไม่เรียบร้อยนะครับในขณะที่นโยบายทางภาษีนะครับการตอบโต้กันเป็นมาระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนถึงแม้ว่าจะเริ่มถอยคนละก้าวในการเจรจาแล้วก็ตามทีแต่ล่าสุดนะครับคดีพลิกด้วยการออกมาแถลงการของทางประเทศจีนนะครับว่ายังไม่ได้รับการติดต่อนะอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าเราข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกันแน่ ในส่วนของประเด็นนี้เองครับจึงทำให้เกิดการสูญเสียความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนาะในประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อเนาะว่าแล้วเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อวานเนี่ยเราอยู่กันในมุมมองของการดีดเด้งเล่นขายนะครับหลังรูปแบบของพฤติกรรมราคาเนี่ยเขาแสดงการ sweep liquidity นะครับหรือการกวาดสภาพคล่องอย่างชัดเจนในทิศทางแนวโน้มขาลงที่เป็นรูปแบบของ drop base drop นั่นแหละในวันนี้เองครับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นของฝั่งแคนาดาแล้วไม่มีตัวเลขสำคัญในฝั่งอเมริกาเลยจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มครึ่งครับเรามีถ้อยแถลงทัศนะทางการเงินไม่ว่าจะเป็นนะครับวุฒิสมาชิกของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหลายๆท่านเลยครับไม่ว่าจะเป็นคุณบาร์กินคุณวิลเลียมคุณกอสบีคุณวอลเลอร์และคุณวิลเลียมนะครับรวมถึงคุณคุกคุณแฮมมักนะครับ และคุณ มูซาเลมด้วยนะฮะหลายๆท่านเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องมาติดตามประกอบกันจากถ้อยแถลงที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เอ้ยไม่ใช่คุณเจอโรมพาเวลนะครับขออภัยนะฮะ คุณเจอโรมพาเวลได้มีการแถลงไปแล้วนะว่านะครับในทิศทางเขามองทัศนะอย่างไรเดี๋ยวลองไปติดตามกันว่าวุฒิสมาชิกแต่ละท่านนะครับมองในทิศทางเดียวกันหรือไม่แต่จากคะแนนเสียงที่เป็นผลโหวตการคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายน่าจะเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับทางสถาบันการเงินเองยังคงยืนยันนะครับในการที่จะให้ความสำคัญกับอัตราเงินเฟ้อเป็นสำคัญครับและเตรียมรับมือกับสภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจากสภาวะของนโยบายภาษี ที่จะตามมาในอีก 60 กว่าวันนะครับตอนนี้ในกรอบระยะเวลา 90 วันของการเจรจานะครับ tariff เนาะที่มีการขยับเลื่อนกรอบระยะเวลาเนี่ยตอนนี้ก็ล่วงเลยมาเกือบ 1 เดือนแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องไปติดตามกันว่าหลังจากนี้ในอีก 2 เดือนข้างหน้าครับ tariff จะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจโลกแล้วจะส่งผลอย่างไรต่อทิศทางการลงทุนบ้างฝากติดตาม Fidu Daily ให้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย และแน่นอนว่าวันนี้เนื่องจากปัจจัยพื้นฐานไม่มีปัจจัยที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับทิศทางการลงทุนครับวันนี้โฟกัสของเราจะไปโฟกัสกันนะครับที่ปัจจัยเชิงเทคนิคนั่นเอง เดี๋ยวไปติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคกันต่อนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับกับปัจจัยเชิงเทคนิคที่เกิดขึ้น เราไปกันที่ XAUUSD ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับทิศทางของ XAUUSD ใน time frame 1 ชั่วโมงขานรับนะครับกับช่วงการนำเทรดนะหรือการ live trade นะครับที่เราทำเป็นวิทยาทานกันในกลุ่ม Fiducia Live เนาะก็เป็นไปตามเส้นปะ 100%เนาะตั้งแต่ช่วงนำเทรดนะครับที่เราเล่นซื้อขึ้นไปแล้วเรารอตบ sell กลับลงมานะครับในกรอบแนวต้านนัยสำคัญ 3,369 ตรงนี้ ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยราคาปรับตัวลงมา ปิดเป้าทำกำไรของเราในช่วงเช้าวันนี้แล้วนะครับ ใครยังไม่ปิดทำกำไรอย่าลืมปิดทำกำไรด้วยนะครับ ทีนี้ในทิศทางที่พิจารณาอยู่นะครับ ก็จะเป็นมุมมองที่ เราจะเห็นได้แหละ ว่าจากทิศทางในวันนี้หลายๆคนอาจจะสอบถามขึ้นมาว่า แล้วทิศทางจะไปยังไงต่อ liquidity ก็ sweep แล้วนะครับ กวาดสภาพคล่องเรียบร้อยแล้ว หลังการกวาดสภาพคล่องราคาพักฐานตามรูปแบบ drop base drop เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุด drop base drop จบหรือยังจบแล้วนะครับ หลังการ retest ในช่วงปัจจัยการประกาศนะครับ ประกอบกับถ้อยแถลงของคุณโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงเวลา1ทุ่มครึ่งแล้วก็3ทุ่มนะครับทิศทาง ดีดตัวขึ้นไปปิดกรอบ 50% Fibonacci นะครับ เกิดรูปแบบของคลื่นขยายราคาปรับตัวมาพักฐานในช่วงเช้าวันนี้ เรียบร้อยแล้วตามเส้นปะครบถ้วนหมดแล้วครับ ประเด็นก็คือตอนนี้แนวรับบริเวณ 3,289 รับอยู่จ้าอ่ะรับอยู่แล้วอย่างไรต่อนะครับ ราคาปรับตัวมาทิ้งไส้บริเวณ 3,271 กวาด liquidity ของสภาพคล่องที่เป็นโซน fair value gap ทิ้งไปหมดแล้ว ปิด fair value gap ก็ปิดแล้วนะครับ รูปแบบพฤติกรรมราคาเกิด swing low ก็เกิดแล้วราคากำลังเกิด technical rebound แผนในวันนี้มองมุมมองอย่างไรต่อ มุมมองในวันนี้คาดการณ์ว่าราคาจะเคลื่อนตัวในกรอบ sideway ครับ ในกรอบ 3,317 ถึง 3,344 เนาะ ในกรอบ sideway กรอบนี้นะครับ กลยุทธ์มุมมองที่ได้เปรียบเนี่ยน่าจะเป็นการดีดเด้งเล่นขายแหละ แต่เราจะอาศัยนะครับสัญญาณการกลับตัวหลังราคาขึ้นไปทดสอบกรอบ หลังการปิด Order Block และ Fair Value Gap ที่กรอบบริเวณ 3,345 นะครับ เพื่อหาจังหวะออก Order Sell อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดีดเด้งเล่นขายเป็นกลยุทธ์สำคัญครับ แต่เนื่องจากราคาในปัจจุบันยังมีโอกาสนะครับ ดีดตัวขึ้นต่อได้เนาะหลังการย่อพักฐานในช่วงเช้านะครับ ที่ปิดราคากันไปที่บริเวณ 3,288 ราคายังมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปทดสอบกรอบบริเวณ 3,344 นะครับ ในกรอบพฤติกรรมราคาโซนนี้นะ ก็หาจังหวะจากการเกิดสัญญาณ swing high หาจังหวะดีดเด้งเล่นขายนะครับ และควบคุมความเสี่ยงที่แนวต้านสำคัญบริเวณ 3,370 ซึ่งเป็น high เมื่อวานที่ราคาปรับตัวลงไปได้อย่างรุนแรงนั่นเอง โดยโครงสร้างพฤติกรรมราคายังเป็นแนวโน้มขาลง ยังเป็นแนวโน้มการพักฐานอยู่นะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมง จากกรอบการพักฐานในบริเวณดังกล่าวนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงไปพักฐานที่บริเวณ 3,200 3,137 3,112 และ 3,057 ตามลำดับได้อยู่นะครับ ในมุมมองเนื่องจากว่ายังไม่มีปัจจัยจาก fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานเข้ามาเพิ่มเติมในการสนับสนุนให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยทิศทางเศรษฐกิจจากนโยบายการเตรียมความพร้อมของนโยบายทางการเงินนะครับ ก็ย่อมส่งผลให้ความน่าสนใจหรือความดึงดูดในสินทรัพย์ทองคำนั้นเริ่มลดน้อยถอยลงไปนั่นเอง เนื่องจากว่าสินทรัพย์นะครับในส่วนของราคาทองคำเอง ถือว่าเป็น Haven Stock นะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยทุนสำรองระหว่างประเทศเขาเริ่มเข้าไปถือครองพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาแล้วนั่นเอง นั่นจึงหมายความว่ามันเริ่มเป็นกลยุทธ์การแลกเปลี่ยนนะจากนโยบายภาษีครับที่ทำให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเข้าไปถือครองพันธบัตร การถือครองพันธบัตรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเจ้าหนี้เหนือภาษีประชาชนนะ เนื่องจากว่าพันธบัตรของรัฐบาลหรือบอนด์ยีลด์ต่างๆเนี่ยหากเรามีการเข้าซื้อครับ ส่วนหนึ่งจากการเรียกเก็บภาษีนะครับของประชาชนชาวอเมริกาจะถูกบริหารจัดการนะครับ โดยจ่ายออกมาเป็นปันผลหรืออัตราดอกเบี้ย นะผ่านการถือครองพันธบัตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นประชาชนชาวอเมริกาณปัจจุบันก็จะเสียภาษีนะครับ เพื่อมอบรายได้หรือมอบการปันผลนั้นให้กับผู้ถือครองพันธบัตรซึ่งณปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะในเดือนปัจจุบันเลย ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนนะครับ หรือประเทศอังกฤษนะครับ ก็ เริ่มเข้าถือครองในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาเยอะทีเดียวในสัดส่วนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้น่าสนใจครับว่าแล้วทางสหรัฐอเมริกาจะมีแผนเตรียมรับมือกับผลกระทบจากนโยบายภาษีของตัวเองอย่างไรต่อดีนะครับ แน่นอนว่าใน time frame 1ชั่วโมงของ XAUUSD ณปัจจุบันเกิดรูปแบบของ Doji แล้วเช่นเดียวกัน หากราคาปรับตัวลงมาต่ำกว่า 3,314 ครับ ราคามีโอกาสปรับตัวลงไปพักฐานได้ต่อนะ แต่หากราคาสามารถปรับตัวขึ้นไปสูงกว่า 3,332 จะมีแนวต้านนัยสำคัญที่เขาจะขึ้นไปทดสอบคือกรอบบริเวณ 3,345 เพื่อไปทดสอบกรอบการปิด Fair Value Gap ที่เขาทิ้ง gap เอาไว้เมื่อวานนั่นเองนะครับ เนาะโอเค วันนี้ก็จะเป็นทิศทางของ XAUUSD นั่นเอง แน่นอนว่าการดีดเด้งเล่นขายยังมีกลยุทธ์ที่ได้เปรียบมากกว่านะ ภายใต้มุมมองที่ณปัจจุบันราคาดีดตัวอยู่นะครับ เราจะรอดีดตัวให้จบก่อนนะ หลังการดีดตัวจบของพฤติกรรมราคาเราจะหาจังหวะ sell กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ไปกันต่อที่ USOUSD ครับสำหรับมุมมองในวันนี้ สำหรับ USOUSD ล่าสุดราคาสามารถ break high ได้แล้วนะฮะ ปรับตัวขึ้นมายืนเหนือกรอบบริเวณ 60.40 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังการปรับตัวลงไปพักฐานมากถึง 58 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ซึ่งก็เข้ากรอบ Order Block นัยยะสำคัญนั่นเอง เรียกได้ว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เรียกได้ว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ยังอยู่ในกรอบการทำกำไรที่ดีกับทุกๆคนเลย หลังราคาปรับตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ ในวันนี้เองนะครับ รูปแบบของพฤติกรรมราคาของราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างมีความชัดเจนว่าเป็น ascending triangle ในรูปแบบของ invert head and shoulder pattern นะครับ ราคาสามารถ break out บริเวณ neckline เพื่อยืนยันกรอบของพฤติกรรมราคาได้แล้วนะครับ จากบริเวณ neckline จนถึง neckline แบบนี้นะครับ เราเอากรอบบริเวณ neckline เพื่อเทียบบริเวณ head and shoulder เนาะเพื่อหาระยะหรือจุดการยืนยันกรอบของพฤติกรรมราคานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าจากกรอบพฤติกรรมราคาที่เริ่มเป็น sideway up แบบนี้นะครับราคาน้ำมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อครับ โดยมีนัยสำคัญในการทดสอบต่อที่บริเวณ 62.80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสำหรับใครที่ยังสามารถที่จะทำกำไรได้อยู่ราคายังไม่ย้อนลงมาทดสอบ trailing stop นะครับ สามารถถือ run trend ไปต่อได้นะ Wait and see เพื่อรอ let profit run นั่นเองนะครับ ก็ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบมากกว่าสำหรับ USOUSD ไปกันต่อที่ BTCUSD ครับ มาช้าแต่มานะล่าสุดนะครับเบรกขึ้นมานะครับ ปิดกรอบบริเวณ 104,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่ามาช้าแต่มานะนะครับ สมการรอคอยจริงๆ โดยเฉพาะคนที่ได้ต้นทุนนะครับ ตั้งแต่กรอบบริเวณ 94,400 เนาะในกรอบต้นสัปดาห์กับนะครับ weekly recap นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะครับ ทิศทางในการมุมมองนะครับ อยากได้ทิศทางอยากได้มุมมองในการวิเคราะห์สถานการณ์ผลิตภัณฑ์การลงทุนแบบก่อนใครเลย ไปพบกันได้นะครับใน weekly recap นะครับ by Fiducenterz นั่นเองที่เรานะครับจะอัปเดตสถานการณ์กันในวันเสาร์เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับทิศทางการลงทุนในสัปดาห์ถัดไป แน่นอนว่าไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันข้อมูลเสมือนหนึ่งเล่าให้ทุกคนในครอบครัวฟัง หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับเป็น มุมมองนะครับประกอบการจัดทำแผนก่อนการตัดสินใจซื้อขายให้กับทุกๆท่านที่ได้รับชมรับฟังนั่นเองสำหรับใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาเป็นสมาชิกครอบครัว Fiducenterz เหมือนกัน สามารถติดต่อขอลงทะเบียนเข้ามาเลยได้ที่ @fiducenterz นั่นเองนะครับสำหรับทิศทางของ BTCUSD ครับล่าสุด TP เรียบร้อยที่บริเวณ 104,000 เนาะหลังปิด TP ไปแล้วครับ Wait and see เนาะเพื่อรอดูทิศทางการทำสวิงของพฤติกรรมราคาก่อนนั่นเองนะครับแน่นอน BTCUSD ปรับตัวขึ้นมาได้ครับ ผลพลอยได้จะเกิดกับ NAS 100หรือไม่ เนื่องจากเมื่อวานเรา wait and see ไว้ และแน่นอนครับเราจะสังเกตความแตกต่างนะ ในขณะที่นะครับ Bitcoin all time high ขึ้นมาทดสอบกรอบบริเวณ 104,000 ครับ NAS 100 เอง ยังคง sideway อยู่ เพราะฉะนั้นก็สมกับการที่เราปิดทำกำไรนะครับ เพื่อยกย้าย cash flow หรือกระแสเงินสดนะครับ ไปจับตาในกลุ่มของ BTC USOUSD แล้วก็ XAUUSD เนาะและแน่นอนทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นการขายทองคำหรือ XAUUSD การเข้าเก็งกำไรนะครับ โดยการเข้าซื้อในส่วนของ USOUSD และนะครับ BTCUSD ก็ปิดแผนตามเส้นปะตามแผนประจำสัปดาห์และแผนประจำวันอย่างครบถ้วนแล้วนั่นเอง ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลอัปเดตดีๆสำหรับทุกๆท่านในสัปดาห์นี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านครับโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ แล้วพบกันใน Real Factor Theory